รู้ไหมครับว่าดาราไทยหลายท่านก็แพ้ความน่ารักให้กับ Pomeranian มาดู ห้า คนดังที่ชอบเลี้ยงน้องปอมกันครับ หนึ่ง. คุณเอชายา พระเอกลิเกขวัญใจแม่ยก แต่พออยู่กับน้องปอมเหมือนคุณพ่อที่อ่อนโยนสุดๆ บอกเลยว่ารักปอมมากๆ เห็นแล้วต้องอุ้มต้องกอดตลอดเวลา สอง. บอยปกรณ์หนุ่มหล่อกวนๆสายเกรียน แต่พอเจอน้องปอมทีไรเหมือนละลายกลายเป็นพ่อหมาทันที ทั้งหล่อทั้งอบอุ่นครับ สาม. คุณพลอยชิดจันทร์คุณแม่สาย strong แต่ก็ยังมีเวลาคลายเครียดมาเล่นกับน้องปอมตัวจิ๋วเสมอ คุณแม่ลูกสี่แต่ยังแบ่งเวลาให้กับน้องปอมได้อย่างดี เลี้ยงอย่างเอาใจใส่มาก สี่. ใหม่ดาวิกา บนรันเวย์คือนางเอกสุดปัง แต่พอเจอน้องปอมเมื่อไหร่ กลายเป็นสาวสวยขี้เล่นทันที นางเอกสายแฟชั่น แต่พออยู่กับน้องปอมก็ดูน่ารักสดใส ไม่แพ้บนรันเวย์เลยครับ ห้า. อ้ำพัชราภา ตัวแม่แห่งวงการ รักสุนัขสุดๆ โดยเฉพาะน้องปอมที่เลี้ยงไว้หลายตัวเลย ใครๆก็รู้ว่าคุณอ้ำรักน้องหมามากจริงๆ เห็นไหมครับ น้อง Pomeranian ไม่ใช่แค่หมาน่ารักธรรมดา แต่เป็นเพื่อนแท้ของเหล่าคนดังหลายคนเลย และคุณล่ะครับ ชอบน้องสายพันธุ์ไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะครับ